อ่ะครับวันนี้มาดูเรื่องข้อเท้าเนาะ ข้อเท้าเนี่ยโครงสร้างของกระดูกข้อเท้าเราก็ต้องมาดู structure ก่อนภายใน นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าแข้งใช่ไหมอันนี้เป็น tibia เป็นกระดูกหน้าแข้งหรือด้านใน นะครับ กระดูกหน้าแข้งด้านนอกเรียก fibula เห็นไหม มันจะฟอร์มตัวลงมา เสร็จแล้ว ระหว่างก่อนปลายเนี่ยมันก็มีก็มีรอยเชื่อมระหว่างกระดูก tibia กับ fibula ก็เป็นจอยตรงนี้ก็เป็นจอยที่เกิดปัญหาได้ ปลายสุดของ tibia ก็คือตะตุ่มด้าน ใน ถูกไหมเห็นไหมนี่ตะตุ่มด้านในที่เราจับเห็นนะก็คือตัวนี้นั่นเอง ตะตุ่มด้านนอกก็คือ fibula เนี่ยพอมันฟอร์มตัวจะเห็นว่าโค้งของ tibia เนี่ยจะเป็นเบ้าเข้าไป นะเปรียบเสมือนอานม้า และกระดูกข้อเท้าเนี่ยมีเจ็ดชิ้นเริ่มตั้งแต่กระดูก talus ตรงนี้ talus เนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนเหมือนหลังม้า ใช่ไหมแล้วตัวนี้เหมือนค่อมเข้าไป งั้น พอมันเข้าไปเกิดจอยขึ้นมานี่เราเรียกว่า ankle joint นั่นเอง นะ นะก็เรียก ankle joint หรือบางทีเขาก็เรียกตามกระดูกว่า tibiotalar joint talus ก็เป็น talar นะฮะ ตัวนี้เป็นจอยข้อต่อสังเกตว่ามันจะเกิดการเคลื่อนไหวในลักษณะ กระดกขึ้นกระดกลงเข้าตามเบ้าของเขา แต่มุมมุมตรงนี้ ยังข้อเท้าเรายังสามารถบิดเข้าในแล้วออกนอกได้เล็กน้อยเรียกว่า inversion in คือในคือบิดเข้าใน inversion กับ x eversion in คือ I e ก็คือแบะแบะในท่านี้ นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็คิดว่าเราหมุนแล้วกันแต่นี้จะเห็นว่าโครงสร้างเวลาเราหมุนเท้าแบะเท้าเนี่ย พอเราแบะจากเข้าด้านจากด้านนอกมาด้านในเนี่ยจะไปได้มากกว่า เพราะว่าปมกระดูกตัวนี้สั้นกว่า เห็นไหมจะเปิดมากกว่า แต่ถ้าเราแบะออกลองแบะดิอ่ะดิ้นนิดเดียวถูกไหมเพราะมันติดตรงนี้ยาวกว่า ติดที่ structure โครงสร้าง ทีนี้ก็มีผลข้อเท้าเราเนี่ยจะมีโครงสร้างไม่ได้อยู่มีเอ็นยึด กระดูกของ tibia ปลาย tibia กระดูก talus ก็จะมีเอ็นยึดอยู่ตรงนี้ เป็นเป็น ligament นะครับ กับด้านนอกก็เช่นเดียวกัน ก็จะมีเอ็นยึดจากกระดูกปลายกระดูก fibula มา talus มา calcaneus ยึดตรงนี้เพื่อให้เกิดความแข็งแรงของจอยข้อต่อ แต่คนเราเดินเนี่ยแน่นอนบางทีเราไปยืดมันมากหรือล้มไปหรือพลิกเดินพลิกเดินแพลง เราก็เรียกเท้าแพลงหรือเรียกว่า ankle sprain ก็จะไปยืดเส้นเอ็นตรงนี้นั่นเอง นั้นการที่เราตรวจคนไข้ตรงนี้ถ้าเจ็บข้อเท้าเนี่ยให้ตรวจดู ถ้าเอ็นด้านนี้เราให้บิดด้านในดู พอตึงปั๊บก็จะปวด หรือเราคลำใต้นี้กดไปปวด เป็นเอ็น ligament ไม่ใช่ muscle ไม่ใช่กล้ามเนื้อ เห็นไหมเราก็เอ็นสามารถนวดไหมนวดได้ครับ ก็นวดพอเหมาะ ปรับระดับความแรงไปแล้วแต่เกรดบางคนบวมฉึงก็ต้องพักปวดบวมแดงร้อนอันนั้นก็ว่าวิธีการใช้เลส นะครับ ใช้ RICE R I C E Rest Ice Compress แล้วก็ Elevation คือการยกให้สูงเพื่อให้เลือดไหลกลับในกรณีที่ acute inflame ปวดบวมแดงร้อนเนาะแต่ส่วนหนึ่งเราจะเห็นว่าอ่ะตอนนี้เรามาดูกระดูก กระดูกข้อเท้าจะมีทั้งหมด เจ็ด ชิ้น ตัวนี้เรียก talus ซึ่งต่อกับจะเป็นโครงสร้างหลักจอยของข้อเท้าเลย ที่จะเกิด talus กับ tibia แล้วก็นะครับ ส่วนที่เราเห็นด้ามยาวๆ ใหญ่ๆ นี่คือ calcaneus ซึ่งเป็นกระดูกเหมือนกับด้ามปืนเลยเห็นไหมน้ำหนักเราลงอะไรลงเรายืนเดินเนี้ยส้นเท้าเนี่ยเห็นไหมใหญ่มาก แล้วจะมีปมอะไรต่างๆ เป็นจุดเกาะของกล้ามเนื้อเลย
คนละชิ้นกันใช่ไหมอาจารย์ talus กับไอ้
ฮะ talus กับ calcaneus ชิดกันไงนี่ไง
แต่เป็นคนละชิ้น
คนละชิ้นครับมีจอยอยู่นี่คนละชิ้นกันนะ อันนี้ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองแล้วต่อมาตรงหลังเท้าเรานะครับ ต่อจาก talus ไปเลยก็จะเป็น navicular bone navicular bone แล้วก็ข้างนี้ก็เป็น cuboid เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางนิ้วก้อยกับนิ้วนางนะครับ ทุกชิ้นแตะแยกกันหมดนะฮะงั้นบางคนปวดในข้อเท้าขัดในข้อเท้า อาจจะเกิดจากเกิดการอักเสบของข้อต่อหรือเอ็นที่อยู่ระหว่างกระดูกพวกนี้ก็ได้นะอาจจะไม่ใช่เอ็นเส้นนี้ก็ได้นะบางทีปวดเมื่อยในเท้า แล้วก็กระดูก cuneiform มีสามอันหนึ่งสองสามเรียงตัวกันมานะรับกับกระดูกของฝ่าเท้า อันนี้เรียกกระดูกฝ่าเท้าหรือ tarsal bone มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นิ้วโป้งก็จะใหญ่สุดเห็นไหมฮะนิ้วโป้งก็จะใหญ่สุด อันนี้ก็จะเกาะนี่การแล้วก็เป็นกระดูกฝ่าเท้าเห็นไหมทุกอย่างเป็นจอยเป็นข้อต่อหมด กระดูกก็จะมีเอ็น ligament เชื่อมต่อทุกอันนะไม่ให้อยู่ลอยๆอย่างนี้หรอกครับ เพราะว่าเขาต้องรักษาโครงสร้างเท้าไว้นะนี่เวลาการที่มีกระดูกเยอะๆอย่างเงี้ยมีข้อดีคือว่าเวลาเรายืนเดิน เราขึ้นที่สูงที่ต่ำที่เรียบไม่เรียบ เขาบอกร่างกายมันไอ้การที่มีจอยเยอะเนี่ยมันจะทำให้สามารถปรับให้เราทรงตัวอยู่ได้นะครับมีมีข้อดี แต่ถ้าเป็นแข็งทื่อๆเลยมาเชื่อมกันหมด เวลาบิดหน่อยก็เอนตัวไปหมดแล้ว อันนี้คือข้อดีของการที่มีจอย แต่ก็เป็นข้อเสียที่ว่าถ้ามันรับน้ำหนักมากการเคลื่อนไหวมาก มันก็บาดเจ็บในจอยนี้ได้เหมือนกัน บางคนเล่นกีฬาอาจจะเคลื่อนหลุดไปบางเม็ดก็ได้อ่ะนะการนวดของเราเนี่ย ถ้าเรานวดส่วนใหญ่ก็นวดแนวกล้ามเนื้อ แนวเส้นที่อยู่ด้านบนใช่ไหมข้อเท้าก็อาจจะไปกดตรงด้านนี้ก็มีเส้นเลือดที่มาเลี้ยง เปิดประตูลม ซึ่งจะมีสองจุดก็คือด้านในใต้ตะตุ่มด้านใน ซึ่งมีเส้นเลือดเส้นประสาทวิ่งลงมาเลี้ยงฝ่าเท้า พอกดแล้วก็ร้อนเข้าฝ่าเท้าเป็นการประตูลมนะฮะส่วนด้านบนที่เป็นข้อพับก็มีครับมีเส้นเลือดวิ่งผ่าน พอกดแล้วก็ร้อนเข้าด้านหลังเท้า การจับชีพจรก็ structure มันมีทั้งเส้นเลือดเส้นประสาทกล้ามเนื้อ นะครับ แล้วนอกจากนี้ก็จะมีกล้ามมีกล้ามเนื้อที่ส่งเอ็นมาเกาะที่บริเวณแถวนี้เพื่อทำให้หน้าที่กระดก ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านบน สันหน้าแข้ง ถ้าเป็นด้านล่างก็พวก gastroc กล้ามเนื้อน่องที่ดึงเท้าลง action กระดกขึ้นใช้ tibialis anterior ที่เป็นกล้ามเนื้อสันหน้าแข้งตรงนี้ ส่งเอ็นมาเกาะตรงนี้ พอพอกล้ามเนื้อเกร็งก็กระดกขึ้น งั้นการ test ของเราเราก็ test ว่ามันเกิดจากเอ็นกล้ามเนื้อหรือเป็นที่จอย หาปัญหาให้ได้ ส่วนใหญ่เดินมากๆก็จะเจ็บตรงสันหน้าแข้ง เส้นชมประพาสนะ พอเรานวดแล้วก็รู้สึกเบาโล่งคลาย นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีกล้ามเนื้อที่อยู่ในนี้แล้ว กล้ามที่ร่องๆนี่ไม่ได้อยู่ว่างเปล่านะ จะมีกล้ามเนื้อสอดอยู่ เวลาที่เรานวดตามเฉลยศักดิ์บางทีให้กดจุดร่อง ก็คือเข้าไปนวดกล้ามเนื้อตรงนี้นั่นเอง แต่จริงๆไม่จำเป็นต้องกดจุดใช้รูดใช้นวดแบบรูดแบบคลึงก็ได้หมดอะ นวดไปที่กล้ามเนื้อเป้าหมายของเรา ไอ้จุดนั้นเป็นการทำให้มันมีศิลปะทำให้มันมีขั้นตอน แต่ของเราเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วก็ ใส่เข้าไป
เคลียร์
เขี่ยเอาคุยเอาก็ได้ แล้วแต่เรากระตุ้นเอากดก็ปล่อยก็ได้แล้วเทคนิคทำได้หมดไม่ซีเรียส ส่วนฝ่าเท้าล่ะครับ ฝ่าเท้าก็จะมีลักษณะเป็นโค้ง เพราะว่าโครงสร้างกระดูกเป็นนี้ ทำให้เป็นโค้ง โค้งแล้วก็จะมีกล้ามเนื้อมีเอ็นมายึดเกาะภายใน นะฮะทำให้รักษาสภาพโค้งไว้ โค้งนี้ก็มีข้อดีที่ว่าเวลาเราเดินเนี่ยมันเหมือนเส้นสปริง นะจะโชกปึ๊บลงน้ำหนักแล้วก็ยังเด้งขึ้นเด้ง ลดแรงกระแทกลงไปที่ข้อต่อ เพราะถ้าไม่มีอย่างอาจารย์เท้าแบนเนี่ยโชคตรงนี้มันมันมันหย่อน นะครับเป็นโครงสร้างที่เกิดมาด้วย ก็ทำให้น้ำหนักเวลาเราเดินเนี่ยมันจะดึงกล้ามเนื้อทำให้ล้าที่เดินไกลๆแล้วจะล้าง่าย มันต้องฝึกกล้ามเนื้อตัวนี้ แต่ถ้าคนบางคนเท้าสุกปุกสูง deformity ก็อาจจะเกิดปัญหาอีก ถ้ามันสูงมากเกินไปน้ำหนักที่ลงเนี่ยมันก็จะลงไปปลาย คนบางคนก็จะบวมปวดบวมแดงร้อนอักเสบหรือโปกระดูกโปขึ้นมาได้ แล้วแต่ structure ของโครงสร้างด้วย เพราะฉะนั้น งั้นเราก็ต้องดูอะว่าโครงสร้างเป็นยังไงตรวจคนไข้เจออะไรมีกล้ามเนื้ออะไร กายวิภาคจึงสำคัญไง นะฮะ เดี๋ยวนี้ก็มีการตัดรองเท้ามาเสริม
แล้วถ้ามันโบมากมันจะ
โบตรงไหนคะ
เออ
การที่
ฝ่าเท้าเนี่ย
ต้องฝ่า
นี่ไงก็ก็ถ้า
ต้องมีเนื้อ
ถ้ามันโบมากเนี่ยแล้วมัน
มันโก่งใช่ไหมคะมันโก่ง
โค้งโค้ง
ค่ะ
เท้าปุกตัวเล็กเท้าปุกอย่างนี้ไง
เนี่ยแล้วมันปวดอยู่ในนี้อะ
ก็เป็นกล้ามเนื้อตรงนี้ คุณต้องนวดเข้าไปในกล้ามเนื้อนี้ นี่มีกล้ามเนื้ออยู่นะ ข้างในจะมีกล้ามเนื้อเรียงอยู่ข้างในอีก มีชั้นในชั้นนอก ทำให้นิ้วเรางอได้ กล้ามเนื้อตัวนี้เป็นลำเลยอยู่ในนี้ คุณสามารถนวดเข้าไปในลึก
ในเมื่อหนูหมายถึงว่าในเมื่อตรงส่วนนี้มันรับน้ำหนักทำไมมันไปปวดตรงช่วงนี้
อ๋อ ก็กล้ามเนื้อตัวนี้มันเกาะยาวมานี่ มันทำหน้าที่เหมือนเหมือนตัวยึดไว้ในท่านี้ เวลาคุณรับน้ำหนักปั๊บมันจะถูกยืดถูกไหม ยืดทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้อักเสบ คุณก็เลยปวด เข้าใจไหมเพราะว่ากล้ามเนื้อตัวนี้ไปเกาะข้ามนิ้ว เวลาน้ำหนักลงไปกล้ามเนื้อตัวนี้จะถูกยืด ถ้ากล้ามเนื้อตัวนี้ไม่แข็งแรงมันก็บาดเจ็บ พอน้ำหนักลงไปปั๊บมันก็เหมือนเป็นเนี่ยเนี่ยยืดอย่างเงี้ย เห็นไหมเจ็บไหมล่ะ กล้ามเนื้อตรงเนี้ยก็จะเจ็บ นั้นการนวดเข้าไปที่กล้ามเนื้อในเท้ามันถึงสบาย เลือดลมไหลเวียนดี แล้วบางจุดเจ็บ คุณก็ต้องตรวจเข้าไปที่เป็นกล้ามเนื้อมัดไหน คุณสามารถนวดเข้าไปได้ แต่เนื่องจากเท้าเรามักจะมีผิวหนังที่หนา ใช่ไหมบางคนเดินมากๆใช้เท้าเปล่าอะไรเงี้ยยิ่งหนา การกดจึงถึงพวกนี้ยาก นั้นเทคนิคส่วนหนึ่งคุณ stretching ถ้าอยากจะสมมุติจะนวดตรงนี้ให้ได้ผลเนี่ย คุณก็ต้องจับเซตยืดออกมา พอยืดมาเส้นนี้ตึงคุณก็กดง่าย เดี๋ยวอาจารย์สาธิตให้ดู เปรียบเทียบไปดูว่ามันมันมีกลไกตรงนี้ช่วยได้ยังไง ถ้าเรานวดในท่านี้โอ้โหกดไปมันก็โดนหนังกว่าจะถึงลึกถึง
ทีนี้วิธีแก้ถ้าเกิดว่าเราให้ใส่รองเท้าที่มีอะไรเสริมตรงเนี้ยเพื่อ
ดีขึ้น
เพื่อกระจายน้ำหนัก
กระจายแรงไม่ไปลงที่จุดใดจุดหนึ่ง ถูกต้อง รักษาความโค้งขอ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 งโค้งเท้าด้วยด้วย เดี๋ยวนี้จึงมีวิมีการตัดรองเท้าเสริมไงเพื่อช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ เพราะว่าที่เท้าเนี่ยเป็นส่วนล่างสุด ถ้าตรงนี้มีปัญหามันจะส่งผลมาที่ข้อเท้า ส่งข้อเท้าเสร็จส่งมาที่เข่าทำให้สะโพกหลังเหลิงบางทีปวดไปทั้งตัวเลย พอแก้เท้าดีขึ้น หายหมดได้เหมือนกันนะมันมีความสัมพันธ์กันทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดนะครับ ถ้าตรงนี้มุมผิดตรงนี้ก็ลงน้ำหนักผิดตำแหน่งตรงนี้ก็เชื่อมโยงตรงนี้ ไปหมดเลย
อย่างเด็กอ้วนก็หัวตัวเล็ก
ครับ
เท้าเขาจะเป็นเอียงข้างล่าง
อ่ะรูปเท้าก็
เนื่องเนื่องจากเขาน้ำหนักเยอะตอนเล็ก
อ่า
เท้าก็จะเดิน
ครับ
ส้น
บิดเข้าหา
อืมส้นเท้าลองส้นรองเท้าเขาเนี่ยมันมันจะเอียงมันจะเบี้ยว
อ่าวิธีการสังเกตก็คือรองเท้ามันสึกตรงไหนเยอะ
ก็เลยต้องต้องไปซื้อรองเท้าใหม่
จ้า
ซึ่งส้นแข็ง
ครับ
ซึ่ง
อ่ามาปรับ
ข้อเท้าเขาจะบิดไม่ได้
จ้ามาบังคับ
แรกๆเขาก็ไม่สนุกกับการใส่แต่มันดูดีขึ้นปรับ
อ่า ใช่ถูกต้อง เดี๋ยวนี้ก็ถึงต้องมีวิชามีเทคเอ่อมีกายอุปกรณ์มาช่วยตัดเท้าจัดรองเท้าเสริม เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้นั่นเองนั้นโรคตรงนี้เกิดอะไรได้บ้างหลายโรคแต่ส่วนใหญ่ที่เจอคือ ankle sprain ข้อเท้าแพลงใช่ไหม
อือฮึ
นะครับ แล้วก็เมื่อยฝ่าเท้าก็นวดเข้าไปที่กล้ามเนื้อก็ได้ผลนะครับ
แต่กรณีหนูอาจารย์ที่มันเป็นไฟช็อตอยู่ในข้อ
ลอง ก็ต้องดูถึงเส้นประสาทคุณ
ข้อตรงเนี้ย
ค่ะ
เดินทำงานแล้วเดินทำงานแล้วอยู่ดีๆมันความรู้สึกว่าเท้ามันพลิกแต่ขาขาไม่ได้พลิก
อ่าแสดงว่ามันมีเส้นประสาท อ่าเดี๋ยวต้องเช็ค
อยู่ข้างในรู้สึก
ข้างใน
อาจจะต้องเช็คดูว่าบนกล้ามเนื้อเส้นเลือดเส้นประสาท มันเดินผิดปกติหรือไม่กล้ามเนื้อคุณไปเบียดรัดมันหรือไม่นะครับ ก็ต้องดู structure ภายนอกงั้นปัญหาคนไข้ analyze ให้ได้ว่าเป็นกล้ามเนื้อ เป็นเส้นเอ็น เส้นประสาท เป็นเส้นเลือด หรือเป็นที่ joint joint เป็นที่ ligament หรือเป็นที่ structure โครงสร้างเขาผิด นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องที่เราต้องคิดตามคิดพิสูจน์หา คือความยากมันอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าพอเราเจอปัญหาแล้วมันก็แก้ง่าย นะฮะ ส่วนการจัดกระดูก เราก็ต้องเข้าใจการเคลื่อนไหวของข้อปกติ นะว่ามันเดินองศามันเท่าไหร่ยังไงบางคนข้อเท้าติดกระดกได้ไม่ขึ้น ปัจจัยการกระดกไม่ขึ้นก็ต้องเกิดจากอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อตัวนี้รั้งก็ได้ แต่ถ้ากล้ามเนื้อตัวนี้คลายตัวดีแล้วเราจับ passive แล้วมันไม่ไปก็อาจจะเกิดจาก structure โครงสร้างตรงนี้มันรัดตัว อาจจะต้องใช้เทคนิคการจัดเข้าไปเกรดหนึ่งเกรดเกรดสี่เกรดห้าถ้าไม่มีเจ็บปวดถ้าเจ็บปวดเราก็ลดการเจ็บปวดเกรดหนึ่งเกรดสองเข้าไป นะก็ก็ปรับเทคนิค แต่ก็ต้องคลำ palpation ดูว่าเป็นที่ ligament หรืออะไรถ้าเป็นในจอยหรือบางทีเป็นในนี้เลยครับ ปวดข้างในลึกๆตรงนี้คุณก็ต้อง กดเข้าไปที่กระดูกตรงนี้นั้นก็ต้องจับคลำลายลายของกระดูกให้ได้เหมือนจับกระดูกให้ได้ว่ากระดูกชิ้นไหนอยู่ตรงไหน ถ้าคุณจับกระดูกได้คุณก็จะแก้เข้าไปตรวจในจอยได้ ก็เหมือนข้อมือ ใช่ไหมหรือบางคนปวดตรงนี้ระหว่างนิ้ว ลงน้ำหนักโดดมากระแทกปั้งเอ็นตรงนี้อักเสบคุณก็ต้องเข้าไปเช็คดูว่าจอยนี้เป็นยังไงจอยนี้เป็นยังไงจอยนี้เป็นยังไง นะเข้าไปเช็คดู หรือระหว่างนี้อาจจะเกิดกล้ามเนื้อตรงนี้เกร็งคุณก็ต้องเข้าไปเช็คดูไปกดเช็คกล้ามเนื้อดู เห็นไหม ก็คือต้องเข้าใจโครงสร้างตรงนี้ โอเคไหมมีอะไรถามไหมตรงนี้
ไม่สงสัย
เดี๋ยวอาจารย์ไล่อีกทีนึงครับกระดูกเจ็ดชิ้น
กระดูกเจ็ดชิ้นตัวนี้ talus
หนึ่ง
นะ talus calcaneus สองนะ
ครับ
สามคือ navicular bone สี่ อันที่ห้า cuboid เนี่ยเห็นไหม หกเจ็ดแปด cuneiform หนึ่งสองสามตัวนี้ชื่อเดียวกันแต่เรียกว่าหนึ่งสองสาม
อืม
cuneiform แปดเจ็ดชิ้น ใช่ไหมหนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด นะเจ็ดชิ้น แต่ที่ข้อมือมีแปดซึ่งต่างกัน นั้นถ้าไล่ลงมาอันนี้ก็เปรียบเสมือน radius ulna ข้างบน
แล้วแล้วถ้าข้อเท้าแพลงอาจารย์นวดยังไง
ข้อเท้าแพลงมันก็มีหลายระดับ บางคน